สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพาทำหมูป่าแล้วก็ ทำผีกองกอยนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเรามาทำหมูป่าก่อนจะทำแบบนี้นะครับ มีเขี้ยวและสีตัวแบบนี้ เดี๋ยวขั้นแรก เราเพิ่มเพื่อนหมูป่ากัน เสร็จแล้วก็ใส่เขาให้กับมันมาตรงที่เครื่องประดับศีรษะนะครับ เขาอันนี้ ปรับเขาให้ตั้งตรงๆแล้วก็เลื่อนมา เอาลงไปใส่ช่วงปากนะครับ ให้เหมือนเขี้ยว หมูป่า โอเค เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสี ผมใช้สีส้มอ่อนๆแล้วก็ใส่สีตัวให้สีเข้มๆเหมือนสีหมูป่าหน่อย เราก็จะได้หมูป่าแบบง่ายๆนะครับแบบนี้ครับ ต่อไปก็ ทำผีกองกอย ผมจะใช้ทรงผมเนี่ยครับ เป็นทรงผมทรงใหม่ที่อัปเดตมาใหม่ เมื่อตอน วันคริสต์มาสนี่แหละครับ วันคริสต์มาสหรือสิ้นปีเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็ เอาผู้หญิงไปใส่ชุดนักศึกษาก่อน ชุดนี้เพราะมันจะสามารถปรับหน้าผีได้นะ เอาหน้านี้หรือเปล่า แล้วก็ จะปรับให้ สีอะไรวะจำไม่ได้สีนี้หรือเปล่า ที่ทำผีกองกอย เสร็จแล้วก็เปลี่ยนสีผมกลับไปสีดำเหมือนเดิม เปลี่ยนสีตาเป็นสีแดง ตาเล็ก แล้วก็ ใส่หมวกอันไหนดีวะ นี่จำไม่ได้ <laughs> โอเคครับเมื่อกี้ไปลองทดสอบมาหลายหมวกนะครับ ที่แท้มันก็คือหมวกอันนี้ <laughs> หมวกที่ เราก็จะพลิกหมวกลงมานะครับ อ๋อมาตรงนี้มาตรงนี้ เนี่ยเข้าไปตรงนี้เลยครับ แล้วก็พลิกหมวกมาฝั่งนี้ จะทำปากของ ผีกองกอยนะครับ แล้วเราก็ย่อลงนะครับ จัดวางเข้าที่นะครับ แบบ ผีกองกอยจะปากเขาบอกปากเหมือนยุงใช่ไหม เอาไว้ดูดเลือดมาจากเท้าของคน อ้าว โอ้ยเข้าผิดที่อีกละต้องเข้าตรงนี้ อาจจะไม่ใช่ปากเหมือนยุงนะอาจจะทำไม่เหมือนปากยุง แต่ก็ปากจูอยู่นะ <laughs> อ้าวอะไรเนี่ย โอเคยัง โอเค แล้วเราก็ ใส่สี มาใส่ตรงนี้สิ อ้าวเดี๋ยวนะสีตาสีตา ทีนี้ เราก็จะ ไปนั่งผม ทำให้เหลือแต่หัวเหมือนเดิมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ก่อนอื่น น่ากลัวนะเนี่ย <laughs> ก่อนอื่นเราไปทำให้เป็นเด็กก่อน จะได้หน้าเล็กๆหน่อย ไปตรงนี้โรงเรียนอนุบาล กลับไป14อีกครั้ง14หรือ9ขวบ <laughs> แล้วกลับมาใหม่ ก็จะนั่งพรมนะครับทีนี้ พรมอยู่ไหนเอ่ย แล้วก็นั่ง ย่อลง จะทำให้เหลือแต่หัวเหมือนเดิมนะครับ พอขยายพรม ขยายหัวเสร็จแล้วก็ ขยับผมขึ้นสักหน่อย อย่าบินออกจากพรมนะ <laughs> เสร็จแล้วไปที่ตัวผู้ชาย ไปเปลี่ยนชุด เอาชุดไอ้ ไม่ใส่เสื้อมา ใช่ไหมชุดนี้ โอชี ไปเป็นเด็กอีกก่อนเอาตัวนี้ไปเป็นเด็กอีก โอ้ยลืมเลย กลับบ้านก่อน โอเค แล้วเดี๋ยว ล่องหนก่อนล่องหน ต้องล่องหนก่อน แล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็ไปทำตัวเด็ก แล้วกลับบ้าน โอเค เหมาะกันไหมเนี่ย อย่ามองอย่ามอง <laughs> เดี๋ยวทีนี้เปลี่ยนสีตัวก่อน ให้สีตัวมันสีหน้า คือเราจะเอาไปเดินไม่ได้นะครับ ผีกองกอยต้องเป็นการ ทำฉากเขียวไปตัดต่อจะได้อยู่ที่เห็นกระโดดกระโดดคือทำฉากเขียวไปตัดต่อนะครับ ใส่สีตัวเสร็จแล้วก็ วางผมเขียว นั่ง แล้วก็ย่อผมเหมือนเดิม อันนี้จะทำเหลือแต่ตัวนะ คล้ายๆทำเทเค แต่ว่าไม่เอาหัว เดี๋ยว โอ้ยลืม ตรงนี้ ก็ติ๊กตรงนี้ กดขยาย พอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาท่าทางให้มันกัน เอาท่าไหนดี นี่เอาท่านี้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้อง ทำให้ผอมๆอีกสักหน่อย อันนี้มัน ล่ำสันเกินไป ตัวมันล่ำสันเกินไป กดติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะย้ายตัว ขยับตัวเข้าไปหาหัว รู้สึกเหมือนจะโอเค เดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวไปหาเด็กๆดีกว่า อยู่นิ่งๆนะ อย่าตามไป น่ารำคาญ <laughs> ชอบวิ่งตามมันเนี่ย เฮ้ย นิ่งๆดิ โอเค เราจะทำขากันแล้วทีนี้ ขานี่จะใช้นี่นะ ใช้ขวดเหล้า เอ้า ไม่ใช่ขวดนี้ อันไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ แหม เท่ไหม พลิก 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 ผีขาขวดเหล้า <laughs> อ้าว ไปไกลจังเลย เดี๋ยว ขยับลงมาหน่อย อยู่สูงไปหน่อย เอาขวดเหล้าขยายลงมาสักหน่อย โอเค เปลี่ยนสีขวด โอเค เดี๋ยวสีนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็จะเอาไอ้อะไรวะ ไปเอาคนมาสักคนหนึ่ง เอาเพื่อนมาสักคนหนึ่ง ทีนี้เรียกมา เอาผมเขียวออกมา ผมเขียว แล้วก็ให้เพื่อนนั่ง แล้วกด stop เปลี่ยนสีตัวก่อน เดี๋ยวสีผมต้องสีนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ ย่อผมเหมือนเดิม โอเค พอได้ตามที่ต้องการแล้วเราก็จะย้ายหัว คนนี้ ไปอยู่ในจุดที่เราต้องการ ซึ่งก็คือตรงนี้ เหมือนชาวป่า โอเคนะ ถ้าเราจะถ่ายข้างหลัง เราก็หันหน้าไปทางนู้น ถ้าจะถ่ายทางข้าง ก็หันหน้าไปทางนู้น เอากดผิด <laughs> เจ๋งปะ <laughs> โอเคทีนี้พอเสร็จแล้ว ก็เรียกเพื่อนอีกคนมา เปลี่ยนให้อยู่ในชุดของ ชุดที่ไม่ได้สวมรองเท้าอ่ะ โอเค แล้วก็ ปรับสีตัวให้เป็นสีเดียวกันกับผี มานั่งผมเหมือนเดิม แล้วก็สต็อป แล้วก็จัดท่าทางให้หน่อย เอาท่าไหนก็ได้ที่ให้เท้าชี้ออกมาข้างนอก เดี๋ยว โอเค โอเค ได้ท่านี้ละ เสร็จ ลบผมนี้ทิ้ง เสร็จแล้วก็พลิก เราจะฝังคนนี้ลงในดิน เราจะเอาแค่เท้าเขา ผีกองกอยเท้าจะหันไปข้างหลังนะ โอเค เสร็จแล้ว ถ้าเราอยากตัดต่อไปใส่ในฉากอื่นนะ แบบทำกระโดดกระโดดแบบนี้ เราก็แค่ใส่ฉากเขียวรอบรอบรอบ <laughs> แล้วไปตัดต่อเอานะครับ แค่ใส่ฉากเขียวเฉยๆ แล้วเราก็ถ่ายเอาไปตัดต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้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  ฉันจะจับแกไปกินเป็นอาหาร ฉันจะควักไส้ ตับไตไส้พุงแกออกมา โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า